สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่หกนะคะเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วขอหาเสียงหน่อยในวันนี้นะคะช่วยกันดูหน่อยนะคะดูให้จบคลิปด้วยนะคะพี่น้องคะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะคะพี่น้องคะเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันนะคะถ้าเกิดว่าทำคลิปแล้วไม่ค่อยมีคนดูมันก็ไม่มีความหมายนะคะพี่น้องดูให้จบคลิปนะคะท้ายคลิปนี้เลขแนวทางเลขรายวันนะคะจะได้ไม่ต้องถามอยู่นะคะว่าเอ๊ะลงไหมลงไหมลงทุกวันแต่พี่น้องไปดูท้ายคลิปเลยนะคะพี่น้องคะดูเผื่อพี่น้องนะคะคนในครอบครัวด้วยนะไม่ได้ดูแต่วันของตัวเองนะคะพี่น้องคะเพื่อที่จะให้เขานะคะเออระมัดระวังถ้าไพ่ยิปซีทักนะคะในเรื่องที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์นะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะหมดเขตวันที่สิบหกมีนาคมเอ่อสิบหกเมษายนนี้นะคะเนื่องจากว่าทำโปรพิเศษลดให้กับพี่น้องนะคะวันนะปีใหม่ไทยนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นี่ว่ายังไงพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะอืมค่อนข้างที่จะออกมาดีนะโดยเฉพาะกิจการการงานนะคะราชินีไม้เท้ายังคงที่จะกำกับดูแลบริวารกิจการนะคะอ่าเป็นหัวหน้าหัวหน้าเขาเนี่ยก็ควบคุมได้เป็นอย่างดีนะคะในส่วนของสองไม้เท้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีออเดอร์รัวๆสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ เจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะได้ด้วยนะคะเจอหุ้นส่วนที่ดีได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องของการเงินก็ไม่ต้องพูดถึงขึ้นสามเหรียญนะคะเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะขายของดีในวันพรุ่งนี้นะคะและก็อาจจะมีพันธสัญญานะคะทำสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะกับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยก็ต้องดูอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีด้วยนะคะพี่น้องนานะเราจะได้ไม่ต้องเสียเปรียบเขานะแต่คิดว่าน่าจะได้รับความยุติธรรมนะคะนี่ก็คือชัตรินะคะไพ่แห่งความยุติธรรมหรือยุติธรรมทุกเรื่องแล้วสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเริ่มเดือนใหม่ป้าหมอคิดว่าพี่น้องดีนะคะจากพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่สามนะคะแล้วก็หนึ่งสอง สี่สามนะคะแล้วก็หนึ่งสองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะเดอะซันพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามานะคะพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะคะถึงไพ่ตัวตนออกดีก็ตามนะคะก็สิ่งที่ต้องเตือนก็คืออย่ามีปัญหากับนะคะบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรารู้สึกว่าติดดาบติดกับนะคะกดดันตัวเองและอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองและอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะมีผู้มีมีผู้ที่มีอำนาจนะคะมาเกี่ยวข้องกับเรานะคะซึ่งเป็นคนตัวใหญ่นะมีสีออกประมาณนั้นดังนั้นพี่น้องวันจันทร์ใครที่มีกรณีแบบนี้อยู่นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะและก็นะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยปวดเนื้อปวดตัวนะคะพี่น้องคะเอ็นข้อกระดูกและก็สายตาดวงตานะคะแต่ยังไงแล้วเรื่องของกิจการการงานก็ยังคงเอาไหวเอาอยู่เอารอดแต่เหนื่อยเหนื่อยหนักนะคะพร้อมกับนะคะมี ปัญหาอุปสรรคนะคะแต่ก็เอาไว้รอดนะคะให้ตัวตนขึ้นเดือดสั้นนะคะพี่น้องวันจันทร์ไม่ต้องกังวลนะคะคือมันจะดีนั่นเองนะคะไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้เราสามารถจัดการได้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งเก้านะคะแล้วก็แปดศูนย์ หนึ่งเก้า แปดศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะจ๊ะพี่น้องวันอังคารนั้นโอ้ยโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายเลยที่จะทำนะคะคิดเจ็ดเรื่องเลยแต่ว่าก็อยากจะแนะนำว่าให้คิดและลงมือทำในเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะสักเรื่องหนึ่งนะคะเราจะได้ไม่จิตตกถ้าเราคิดหลายเรื่องแล้วเราไม่ทำเลยเราก็จิตตกนะคะเหมือนกับล้มเหลวยังไงไม่รู้ยังไงแล้วพี่น้องวันอังคารก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคนรักให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องเป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงอย่าบ้าพลังนะคะพี่น้องนะเดี๋ยวบริวารหนีหมดค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราคำนวณของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดห้าและก็หกสี่ เจ็ดห้า หกสี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางวันนะคะโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องโชคดีในเรื่องของการเงินทรัพย์สินมรดกมีเงินสดๆเข้ามือลอยเข้ามือนะคะลอยเข้ามือเต็มไม้เต็มมือเต็มกอบเต็มกำการงานเยี่ยมกิจการดีเยี่ยมมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทุกอย่างอยู่ในกำมือของพี่น้องวันพุธกลางวันละค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ถือว่าเด่นมากไม่พูดมากเจ็บคอค่ะดีดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่หนึ่งแปดแปด สี่หนึ่งแปดแปดนะคะพี่น้องค่ะนะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันอ้าวเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในหน้าที่การงานตำแหน่งงานก็ได้ย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะแล้วใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่นะคะพี่น้องคะมีโอกาสเกิดรักหวนว่าอย่างนั้นนะคะสามารถเจรจาประนีประนอมตกลงกันใหม่ได้นะคะพี่น้องจ๋านะเพราะว่าขึ้นห้าถ้วยเคยล้มแล้วก็ขึ้นเลเวอร์อาจจะนะคะกลับมาคืนดีกันเนื่องจากว่าเรายังมีอะไรที่ผูกพันกันอยู่ก็คือเรื่องของบุตรหน้าบริวารนั่นเองหรือพันธะนะคะถึงเกิดกรณีแบบนี้ก็อยากจะให้ประนีประนอมนะนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะในวันพรุ่งนี้สิ่งที่จะต้องเตือนก็คือห้ามคิดลบห้ามคิดถึงความหลังคิดย้อนหลังนะคะเออมันไม่เกิดประโยชน์นะคะเราก็เดินหน้าต่อไปแต่ว่า นะคะสิ่งที่ที่จะบอกนะคะก็คือเรื่องของการเงินอ่าเรื่องเงินนั้นเนี่ยยังไม่มีเหลือเก็บแต่มีเงินหมุนเข้ามานะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้นะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสี่ห้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าศูนย์และข้อหกค่ะหนึ่งสี่ห้าศูนย์หกค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้อ่ะ ก่อนหน้านี้เจอคู่แท้แต่งงานหรือเปล่านะคะ เจอความรักไหมนี่หรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆไหมสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ ในวันพรุ่งนี้อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแผนเร่งด่วนระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะเป็นลมเป็นไฟเลยนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เราเสียหายเสียกันนะคะพี่น้องจ๋าตัดสินใจอะไรก็ต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลละในวันพรุ่งนี้นะคะ เรื่องเงินมีเงินเข้าแต่มีรายจ่ายนะ อาจจะจ่ายไปในเรื่องของการซ่อมทรัพย์สิน หรือเกี่ยวกับพาหนะหรือรถของเราก็ได้นะคะ แต่ยอดเงินเข้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเรา หรือเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขสอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ อืมนะคะ อารมณ์เป็นเด็กๆนะคะ ยังไงแล้วนะพี่น้องวันศุกร์นั้นนะนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะอารมณ์ดีดีนะคะ หรือขอความช่วยเหลือใคร โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดี เรื่องของการเงินมีเครดิต มีคนช่วยเหลือเรื่องเงิน มีนายทุนนะว่าอย่างนั้นนะคะ การเงินดีขึ้น มีโอกาสขยับขยายในส่วนของการงานหรือหน้าที่การงานเหมือนกันนะคะ แล้วก็รอรอจังหวะรอโอกาสที่จะเปลี่ยนงานก็ได้นะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขประจำตัวของเราหรือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขหนึ่งสี่แล้วก็ห้าเก้าหนึ่งสี่ห้าเก้าค่ะ ขอให้เงินค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์นั้นนะคะ โอ้ยตัวตนเงินเยี่ยมเลย การเงินดีเยี่ยมเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะเก้าเหรียญนะคะอ่าแล้วก็ส่วนบริวารคนรักก็ดีค่ะนะคะ ทุกอย่างประคับประคองนะคะ นี่นะคะให้ความรักความเมตตาต่อกันนะว่าอย่างนั้น พี่น้องวันเสาร์บางท่านมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะ มีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่ไม่สามารถบอกใครได้ นะคะ ก็ก็ไพ่เจ็ดดาบนั้นก็จะเตือนบอกว่าถ้าเราหนักเราก็ต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวและบริวารให้ช่วยกันแกะช่วยกันแก้นะคะพี่น้องจ๋านะส่วนเรื่องเงินอ่าเก้าเหรียญแปดเหรียญนั้นถือว่าเจ๋งนะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะมีโชคลาภมีเงินเข้าและสามารถเก็บเงินได้เร็วนะคะพี่น้องจ๋าว่าอย่างนั้นระมัดระวังสุขภาพนิดหนึ่งเอ็นข้อกระดูกนะคะโดยเฉพาะกระดูกส่วนเข่านะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเก้า สี่นะคะแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด แปดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะและในวันพรุ่งนี้ขอให้โชคดีมีเงินเข้ามือค่ะ สวัสดีค่ะ